มันตลกเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องอรธิดาลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้านะคะ
ได้ทำหน้าเครียดสิ คลิปนี้เราเป็นคลิปตลก
กะจบงานเรียบร้อยกำลังมาเก็บของกันนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องคะ
โอเค
นิ่งนิ่ง
นิ่ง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 
อันนี้เต้นใคร
อันนี้เป็นนางเอกนะครับ
เต้นนางเอกโอ้
เป็นนางเอกไงนั่นนี่
พี่น้องคะเบิ่งเต้นเต้นอิงออนกับเต้นสมปอกค่ะพี่น้อง
อะ
เอามันคือเป็นสะพานนี่
รีวิวเต็นท์แหน่จ้า รีวิวแหน่มันมีหยัง
รีวิวเต้นเนาะรัดจนไม่รู้จะรัดยังไงเนอะ
รีวิวเต็นท์สามขาครับตอนนี้
พี่ปอมบอกว่าอะไรนะ พี่ปอมบอกว่า
รีวิว
ให้ซื้อเต็นท์หลายวันแล้ว ถ้าไม่ได้เต็นท์ก็ให้ซื้อเชือกมาก็ได้สิ
เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะ
พี่น้อง
พี่ปอม
ขนาดที่นอนโตโต้ไล่รอยต่อทอเต็มพื้นหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้นะอันนี้ไงเต็มไปด้วยรอยต่อป้อนเหรอมึง เสือกแม่
อันนี้เชือก
ที่ลงทุนหลายๆนี่บ่ได้ลงทุนอย่างเดียวลงทุนซื้อเสือก
เชือกอย่างเดียวเลย
ก็เฮ็ดจังไดมันหาเงินยากนะพี่น้องเนาะ
ส้มป๊อกจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะ ตอนนี้ส้มป๊อก
เพื่อสิหาเงินมาได้ซื้อเต็นท์เต็นท์หลังหนึงก็บ่แม่นถูกๆ3,000กว่าพุ่นเด้ค่ะพี่น้องคะก็ต้องอย่างเช่น คือจั่งมื้อนี้ขึ้นเวทีก็ได้ทิปแล้ว40บาทอยู่เด้ก็ท่าก่อนเนาะค่ะเนาะก็บอกพี่ปอมอยู่ค่ะว่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาร่มมาให้มาปิดรูนี้
เต็นท์เต็นท์เท่าใดนะจ๊ะ
มาปิดรูนี้
เต็นท์เท่าใดนะจ๊ะ
มีเชือกให้พี่ด้วย
สี่สิบบาทบ่
ฮะ
สี่สิบบาทก็สิบมื้อก็สี่ร้อย
เออสิบมือกับสี่ร้อย
จ้า เดือนหนึ่งก็พันสี่
สามสิบมือกับพันสอง
กับสามพันบาทก็ประมาณสามเดือนพอดีจ้า
เออ เนี่ยนะคะ อ่า ถ้าเกิดฝนตกมานะคะเนาะฝนตกมาเนี่ยก็คือเอาร่มมาปิดเอา
ไปดูแถวหน้าเวทีแถวข้างหน้าเวทีอะ
แต่ว่า คันอากาศเย็นแน่ เวลาหมอกลงนี่บ่ต้องพูดถึงค่ะ ชื้น ชื้นไปหมด
ก็ถือว่าอบไอน้ำไปแล้วกันเนาะ
นอน อบไอน้ำไปได้โตค่ะพี่น้องค่ะ ดีนะคะเต็นท์ของเราเนี่ยมันมีระบบอบไอน้ำในตัว
อืมอยู่อะ
เพื่อสิได้แบบนี้นี่บ่ได้ง่ายๆเลยค่ะ เบิ้งเบิ้งค่ะ อันนี้เต็นท์เขาเจ้าเด้เบิ้งเสื้อสิมาได้แบบนี้ต้องใส่
อัน
ฮาว่าคุณคือกันด้วยนะ
เวลา อุ้ย
เออ
อันนี้ยังไร้รอยต่อทอเต็มผืนอยู่ เบิ้งอันนี้
ได้ได้อยู่ คือกันคือกันนี่คือกัน อันนี้หักสองฝั่งเลยนะ
อันนี้แนวใดก็ฮักบ่
เขาเขาสามารถออกใส่กันเชื่อมใส่กันได้บ่คะ
เชื่อมไม่ได้
แบบว่า save cost ไหม
บ่เชื่อมไม่ได้มันสิพับก็ได้แบบนี้ เพราะมันเป็นตรงตรงข้อต่อที่ข้องอ
ทำไมมันหักเร็วอุ้ยตาย
มันเป็นพวงไง
มันก็ว่ารักษาหนาจักหน่อยนะเนาะ
ไม่เห็นเจ้าของไม่เห็นเนาะ
สปอกเอายังไงกับเต็นท์เราเนี่ยสปอก
ถ้าคลายคลายอันนี้ปุ๊บล้มไปนู่นเลย
เหรอ
ใช่ เพราะว่าอันนี้ไม่มีตัวยึดตัวนี้
แล้วแล้วพี่กางยังไงอ่ะ ความสามารถหนูอยากรู้พี่กางยังไง
ก็นี่ไง ความความสามารถพี่ก็คือให้อีโมจับข้างหนึ่งไว้ขาข้างหนึ่งไว้
เออ
แล้วพี่ก็ไปเอา อ่าอหย่างนี่
โอ้โอ้อุ้ยเกือบหัวแตก
อ่านเล่าเล่าตาก เล่าตากผ้าพี่มา พี่ก็เอาราวตากผ้าพี่มามัดไว้ก่อน เออ เพราะว่าเชือกธรรมดาไม่ได้ มันไม่เหนียว มันจะ มันจะยืดหยุ่นอะ มันจะไหลไปเลย
ก็ ก็ก็คือว่า
ถ่ายถ่ายถ่ายปกให้หน่อยดิถ่ายปก
มัดมัดมัดแล้วก็เอาไปตากผ้าต่อแม่นบ่
แม่นครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จรื้อเสร็จก็
ถ่ายปกให้หน่อยดิสปักมาถ่ายปกหน่อยเต็นท์เราเร็ว
ช่วงช่วง ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเที่ยงเนี่ย พี่ก็ต้องซักผ้าเสร็จพี่เอาอันนี้ไปตากผ้าก่อน
อะ สมปอกเข้าเฟรมเลยจ้า
ๆอ่า เขาเอิ่นว่า อ่าอหย่างก็
หือ
two two three in one อะไรก็ว่า ไป
Two in one ครับ
อะ อะชี้ชี้หลักฐาน ชี้หลักฐานการพังทลาย
เชือกอเนกประสงค์
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม กดปุ่มสีขาวแม่นบ่
เฮ้ยมันทิ่มตา
เกือบหัวแตกแล้วเนี่ย
หัวแตกแล้วนี่
นี่นี่ ก็พี่ปอมอยากฝากอะไรถึงพวกหนูไหม จะฝากทำไมวะเนี่ย
พี่ไม่ฝากหรอก พี่บอกว่ากรุณาซื้อให้พี่ใหม่แหน่
พี่ไม่ฝาก
วอนพ่อๆแม่ๆแหน่เด้อครับ เอ็นดูแหน่
พี่วันนี้หนูก็ได้
อยากได้เต็นท์ใหม่
หนูก็ได้ติปแล้วเด้สี่สิบบาทเด้เด้มื้อนี้
อยากได้เต็นท์
ก็ต้องรอเก็บก่อนคือว่าแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเฮามาเฮ็ดงานเฮาก็หาเช้ากินค่ำนั่นน่ะเนาะ
อัน
ได้สี่สิบบาทแล้วก็ค่อยๆเก็บไป
ทิปสี่สิบบาทบ่แม่นหยังดอก พ่อใหญ่ขี้เมาเลาให้ผิดคนตั่ว
เออ
ให้คน
เลา เลายื่นมาให้ผิดคนจ้ะ
แล้วตาฟางบ่
ยื่นให้ยื่นให้ซื่อๆบ่บ่เท่าใดค่ะ ยื่นไปแล้วให้พอเงินหอนมือแล้วน้องป๊อปแม่นบ่ครับซั่นว่า <laughs> ป๊อปสุชาดาแม่นบ่ครับซั่นว่า อันอันนี้ก็บ่รู้เที่ยหน้าเด้อเออ
จ้าว่าซั่น
ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็ย่างไปแบบหน้าลาๆไหมค่ะก็ได้แบบฟุกๆหั่นล่ะค่ะ40บาทเพิ่นว่าแม่นป๊อปสุชาดาอุ้ยเกือบไม่โดนมันเลยสิหักตีหัวเลย
เดี๋ยวมันสิทิ่มตา
สู้ๆนะพี่
จ้ะเออต้องบอกเต็นท์นะ
น่าจะมีพี่คนเดียวนี่แหละที่มีความสามารถที่สุดแล้ว
ต้องบอกเต็นท์ว่าสู้ๆนะ
สู้เพื่อใคร
สู้เพื่อ
สู้เพื่อใครก่อน
สู้เพื่อนางเอกเราเด้อเต็นท์เด้อ
สู้เพื่อใครก่อน
สู้เพื่อน้องกีตาร์
ดีแล้ว
อันนี้คือกีตาร์ใช่ไหม
เฮ้ยมันหักสองทางเลยเหรอ
อย่าใช้คำว่าหักสองทางเลยเหรอ มันหักทุกทาง
เอาไว้เก็บวางบ่
มันหักทุกทาง
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้นะ
นี่ ชี้หลักฐาน
เก็บไว้เก็บไว้เผื่อเรียกเอา
เป็นตัวยืดหยุ่นได้ค่ะ
อัน อันนี้เต้นนางเอกเนาะจ้า
เป็นนักเอก
อย่าลืมนะพี่ปอม วางไว้ตรงนี้อย่าลืม
แม้ที่พี่ปอมบอกเรื่องเต็นท์นี่อย่าลืมนะเฉย
ไม่ใช่อย่าลืมเสือ
อ๋อ เสื้อ เบิร์ดเต้นนี่แนวไม่อย่างเดียวนะที่มีเสื้ออย่างเดียวเนี่ยที่ไม่เลย
หาคนยังหน้าเก่าเลย
วิขนาดคนยังหน้าเก่าเลย ก็ปักหนีก็ซ้อมแล้วซ้อมอีกเด้อค่ะ ปักหนีก็ซ้อมแล้วซ้อมอีก เสือกนี่ก็ขาดแล้วขาดอีกมัดแล้วมัดอีกอยู่เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะคนหาเช้ากินค่ำแบบเฮามันก็ต้องสู้ชีวิตแน่นั่นล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา
อันนี้ปลั๊กเป็นหยังระเบิดบ่จ้า
ระเบิดแน่ค่ะช็อตแน่
ระเบิด ระเบิดแล้วรอบหนึ่ง
พอได้มีสีสันไปละค่ะ
ระเบิดรอบหนึ่งขาดรอบหนึ่ง มีมีเรื่องมีระทึกทุกวันนะ
โอ้ เสื้อบ่ค่ะบ่กล้าเข้ามาเต้นยามตอนสว่างอยู่ยังไม่กล้าเข้าเต็นท์ค่ะ สภาพเต็นท์นี่เบิ่งบ่ได้อิงออนกับสมปอง <laughs> สีเขาเต้นสีเขาเต้นกับตอนที่ฟ้ามืดแล้ว <laughs> ไม่มีคนเห็นแม่ว่าสมปองเออสมปองก็ยิ้มแบบแห้งๆไอ้เขาก็ไปเอา พี่เป็นคนนั้นสิพามาเบิ่งพัดลมนางเอก พัดลมนางเอก
เคยเอานิ้วตีนแฉลบไปถืกพัดลมบ่จ้า
แค่ศอกนี่เห็นปะบาด แค่ศอกบาดไม่ได้เศร้านี่ย้อนนะเนี่ย ชีวิตนี่มันทุกข์ยากหายดีได้อพี่น้องถุงใส่ของบ่มีดอกค่ะลังงามๆนะเพื่อนเลยถุงทะเลค่ะ
เพิ่นเอิ้นถุงหยังเกาะ
ถุงทะเล
ถุงตะบ่แม่นแหล้วแถวบ้านเอาไปเฮ็ดก่อสร้างหมดแล้ว
ถุงทะเล
เห็นผู้เฒ่าเพิ่นมักเอาไปตัดอ้อยตั่ว
เออหัวจะปวด หัวจะปวดนั่นเจ้าของบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรเลิกแล้วนะคะสิขอเรียนเชิญขึ้นรถบัสนะคะ ไปขนของ ไปหาอาบน้ำอาบท่าอาบเนี่ยเด้อนางเอกแล้วนะบ่แม่นว่าทำท่าหน้าเก้าบันไดก็บ่อาบน้ำจากเทื่อนะอ่าโอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะได้ขออนุญาตเตรียมตัวนะคะ ขึ้นรถเดินทางนะคะกับพบพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องอรธิดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พบพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย.